สบายดีสบายดีพี่น้องวัสกุสุขสุขนพอ,อกันอีกแล้วพี่น้องกับบรรยากาศคอยคำลงแรงตะเวนไก่จะตกดินแล้วพี่น้องอยู่ทงไ้ทงหน้าคือเกาเดอร์มือนี้นอตตอนนี้ตอนนี้สิพาพี่น้องไปเก็บพักกาดนองพักกาดอยู่พ้นพ้นกลางหน้าบมเมนกลางหน้าหรากิบปลายหน้าเบือ้อหนาทู่นพ้นผักกาดนอ โคนทีว่าเขาเก็บเพชรบวกในมือกรหั่นละแต่ว่าปีนี้เนาะอันได้ซุมสุ้มไฟยู่โพนนั่นมันมีกกใหม่กกตอกร้ายมันมีขี่เหอะขี่เตอะอร้ายเขากลับไปสุ้มไฟแล้วมันก็ใหม่เวิร์ดใหม่เวิร์ดอันอันนั้นนะเวิร์ดใหม่เวิร์ดตอกที่ว่ามันตายมันเป็นเหอะเป็นเตอะมันใหม่เวิร์ดแหละมันก็อันมีขี้ดินที่ว่าเขาสุ้มไฟหั่นแหละมันเลุเป็นขี้ดินที่ว่า งามน้องเขาก็เลยเอาผักกาดไปห้อยในผักกาดผักกาดชิวนะถือว่าทาั้งบางบอนเขาเกินว่าผักกาดทินเขาเห็นมันงามแหละเ้าง,งามขึ้นแล้วเขาก็เลยสไปเก็บมะขันสมพี่น้องแล้วว่าข่้นมันลายกะท่านสมมุิว่ามันลายในกะที่ห้น้นองนี่นาไปขายอยู่ตลาดมื่ออื่นเส่าพี่น้อง เื่อนสาพอไไ้ให้เพิ่นซื้อขนมกินเนาะเพราะว่าน,น้องนี่นาะเพิ่นก็มาขายมียั้งเด็กๆใน้น่อยเพื่อนก็ว่าโอ้ยอย่าไปขายตลาดก่อนเพราะอะไรซื้อของกินเพ่นว่าเพราะอะไรเปลี่ยนเอาอันอื่นมากินซื้ออันอื่นมากินเนาะเบิ่งน้ากันเลยอพี่น้องเด้อกนี่ก็มาหอดมาหอดโพนแล้วพี่นอ้องพระกาดก็รููซึกว่าเขียวงามดีก๊ก ต้นกะงามยิ่โพดนี่เขากะปลูกอันหนามนี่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 หมักบวบพี่ดอกมีหมักบวบแต่กะสีมีหมักหนามแน่แต่ว่าเครืออันันกะยังมาท่านท้าอยางเงี้ยนี่กะนี่กะหมักแป้งน้อยฝากพ่นเบื้องนี้แต่กะมาฝากพ่นเบื้องนี้กะกะมีนี่ดิพี่ดอกหมักหนามหมักหนามกะสีสองคุ้มหนึ่งดอก น้ำก็ได้นี่ดิอยู่เบื้องนี่ก็มีเครื่อนมักน้ำอีกพี่น้องมีหมักน้ำเนาะไปไปเบืองเด้อพี่น้องเด้อไปเบืองน้ำกันไปเบืองมักอันนั้นไปเบืองพักการดพี่น้องกายมาแล้วบางกีนี่ให้พี่น้องเบืองหมักน้ำก่อนนี่ดพี่น้องพักการ์ดงามพอนี่งามพอพี่น้องเฮอนเก็บมาขันสม ขันสมแล้วก็มีอยู่เบื้องนี้อีกพี่นาะอยู่เบื้องนี้แห้งอะพี่นาะนี่เบื้องแหงง้งอะมีตั้งแต่พักกาดอวยสวยอยู่นี่อยู่บางบ่อหนมันมันมัน,มนอ้วรลายพี่นนอะมันอัวรลายเขาเคยได้ก็บไปก่อนบางว่าน,นี่นี่พักกาดงามงะเมื่อวานพอได้กินพี่นนอะขันมันร้ายกับขาย หล่ยลำเด็กลำหน่อยก็พอได้สื่อขนมให้ดูกินมัอนี้ออกมาผู้เดียวส่วนน้องดิสามานนําว่าโอ้ยมันคัมเลยแม่คอยซีอู่เกลื่อนก่อนเห็นปะโอเลมานะเนี่ยช่วยอันนี้กันฮะแต่ก่อนห็นมันเป็นโพนที่ว่าอันบักไงสามันเป็นพุ่มหมักไงสาวบนนี่มาอยู่บริเวณนี่เนี่ย เป็นภูมิหงาเนาะแล้วมันก็มีต้นไม้ร้ายเฮาก็เลยว่าโอ้ยภูมิหญ่ยร้ายวันนี้นกนุ๊ปูปีกมันก็มาอาศัยอยู่แล้วมันก็อยู่ไก่นะเฮามันก็ลงมากินเขามันลงมากินเขาแหนาเขาทอเขามาาั่นนะมันก็เห็ดให่งขาวเฮาลีพผนผลิตเฮามันก็บไหลายร้ายตามทีบาเฮาเฮาแบบว่าพ่อไลมันกับโบลายมันเป็นเขาลีเนาะ บ่มีพายซื้อกล่องหายกะซื้อเองนี่ละพี่น้องกะบัวร้ายเป็นได้ดอกแต่ว่ามันก็นงามเนาะมันก็นเป็นพ้นผิหนึงที่ว่าเฮาสามารถปลูกกินเองไรเนาะอันนี้มันมันเขาเอื่อนว่าพักพักที่ว่าปลอดสารพิษกินแล้วกะเพื่อสุขภาพเฮาเองมันบ่มีปุ๋ยบม่มีสารเคมีใดๆเนาะเดี๋ยวอยู่เบื้องนน้านะมีอยู่เบื้องนั้นอยู่เบื้องนั้น,น,นประกาศ หลยเติบพี่น้องจังหวะเก็บให้น้องนี่นาไปขายตลาดมืออื่อนเศร้าแน่คิดวา่ามันดวงหลยก็หลยก็สิลุกเอาแต่งแต่ตุ่นง,งางะมันบุ้ยไพ่ถือกล่องหายพี่น้องถือเองนี่ละขั้นสมกินกับกับปปี ดดงงดเ,เดี๋ยวพี่หลองถามบอกพักปอดสานพิษดีแต่บอกมีบงมีแมงลงมาเฮ็ยในห้ฮงกินยังมั่นใจทีเดียวเอาเตโต้ใหญ่ๆคิดว่า บ้เลยถืออันค้าต่างก่องมาเนาะดูกระบอออกมาน้ำจะโคตรมือนเนี่ยนมนี่มกับข้าล่างสวยนี่น่ากับข้าเกลือไก่เกลือไก่ปมหนาปมหน่นคำเดาะเพื่อนผ้าก,กันไปเก็บห้อยมาไม่ก็ได้ยคำเพื่อนก็ได้ยเห็ดเบี้ยคำ เอาคููออกมาเก็บพี่น้องนี่ก็เก็บแด้วล่ะพี่น้องนี่พี่น้องเก็บลายคูหนึง่ง แต่ว่าการย่างมักได้ลายพูนพี่น้องย่างลายอยู่ย่างมาได้ลายฮัคเก็บโบเบิร์ดหรอกเขาจะเอาไปตะคุนหนึ่งก่อนสิบีมัดให้น้องอ่านี่นาไปคลายแน่แต่กะสขกิขันสมแน่ขันลายกะกะสีโบเสียบเนาะขันซ้ำพ,รรพอกินา 1, 2, ขาบหนึ่งสองขาบเบิร์ดแหละกะสิมาเก็บไปขันอีกเนาะสำหรับคลิปนี้กะสีท้ายให้พี่ให้น้องเบิรงเพียงซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคอยคำลงแรง อ,อ,อ,อยู่ข้างตะกะเขาเองค่น้ะงโอยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซองเฮ็ดกินขั้วบานๆนเด้อพอกันไม่คลิปหนะ้าบ๊ายบาย